สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับจะมารีวิว ฟิล์มนะครับฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์ม vivo นะครับ vivo สี่สิบ pro นะครับ อพอดีว่าอันเก่านะครับมันแตกครับเนี่ย ก็เลยจะมาเปลี่ยนใหม่นะครับก็เลยว่าจะมารีวิวให้ทุกท่านดูว่าใช้ดีแค่ไหนนะครับผมสั่งมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับใช้ดีมากนะครับเลย สั่งมาต่อนะครับเป็นฟิล์มใสนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับก็ แพ็กเกจจิ้งมาก็มีโฟมนะครับมาด้วยนะครับด้านใน เออราคา ราคาหนึ่งใบแดงนะครับหนึ่งใบแดงมีทอนนะครับราคาเขานะครับ ก็จะเป็นโฟมแบบนี้นะครับส่งมานะครับ นี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็มีที่เช็ดให้ด้วยนะครับที่เช็ดให้ด้วยนะครับ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเอาเวลาเวลาแปะนะครับเขาก็จะมีกรอบให้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเล็งนะครับโดยที่เราไม่ต้องเล็งนะครับ ก็แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการก็นะครับก็เราก็แกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทำให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับอาจจะไม่คล่องครับเพราะว่ามือใหม่ครับ อันดับแรกเราแกะตัวนี้ก่อนออกก่อนนะครับ นะครับ นะครับ สี่สิบ Pro นะครับเนี่ยนะครับซื้อมาใหม่ๆนะครับ แกะออกก่อนนะครับนี่แกะออกแล้วนะครับแกะอันเก่าออกนะครับ อันเก่าเขาก็จะแตกนะครับแตกอย่างนี้นะนี่นี่รอยแตกนี่ แตกครับไม่รู้ว่าโดนอะไรเหมือนกัน นะครับ นะครับขั้นแรกนะครับเราก็จะมาเช็ดก่อนนะครับ อ่าเช็ดกัน สิ่งสกปรกนะครับ นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราก็คลี่ออกมานะครับ เช็ดเลยครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดให้มั่นใจว่าสะอาดนะครับท่านผู้ชม เช็ดเช็ดเช็ดนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าสะอาดแล้วเราก็สามารถที่จะปิดฟิล์มได้เลยนะครับ นะครับ นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะครับให้นะครับ ทุกท่านนะครับ สั่งครั้งก่อนนะครับใช้ดีมากเลยครับท่านผู้ชมถ้าไม่แตกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าผมจะลืมวิธีการแปะหรือเปล่านะครับ มันจะถ้ามั่นใจสะอาดแล้วเราก็ ดำเนินการต่อนะครับ อันดับแรกนะครับเราดึงตัวนี้ออกก่อน หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ขอโทษครับขอโทษ อันนี้ทีหลังนะครับ นี่ทีหลังนะครับอย่างนี้ก่อนนะครับตอนแรกอันดับแรก มาอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีนะครับ พลาสติกตรงนี้นะครับลอกออกก่อนนะครับ นี่ฮะมันจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ลอกพลาสติกตัวนี้ออกก่อน ทำไมไม่ได้ สักครู่นะครับ ครับก็มันลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมปึ๊บ นะครับเราลอกตัวนี้ออก เดี๋ยวนะครับ เช็ดอีกรอบหนึ่งครับ อ๋อโอเคแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ วางไว้เลยนะครับแล้วก็พลิกเขาครับ พลิกนะครับหลังจากนั้นให้ดึงตัวนี้ออกครับ นี่ นี่ตัวลูกศรนี่ครับ นะครับโดยที่อยู่ในกรอบนะครับดึงออกมา ปึ๊บ ชึบ แบบนี้นะฮะ นะครับแล้วก็กดเขานิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะฮะ กดเขานะครับให้เข้าร่องนะครับ แบบนี้นะครับ กดกดกดเข้าไปครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับพอได้แล้วนะครับ นะครับ อ๋อผมใส่ผิดครับ เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม อ๋อนี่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  เราต้องดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับขออภัยครับ นี่ครับดึงตัวนี้ออกก่อน นะครับมือใหม่ครับ ดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ กดครับทีนี้กด กดตรงกรอบเลยครับ กดครับตรงมุมตรงด้านข้างนะครับกดให้ สวยงามนะครับ นี่ฮะ นี่ นี่นะครับกดได้แล้วนะครับ กดได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเสร็จทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเรา เราดึงตัวนี้ครับตัวนี้นะครับออกมาฟิล์มตัวนี้นะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับในราคา ฟิล์มโค้งนะครับท่านผู้ชมฟิล์มโค้งนะครับในราคาหนึ่งใบแดงนะครับมีทอน นะครับ เดี๋ยวเราจะกดดูนะครับนี่ใช้งานได้ปกติครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับฟิล์มกระจกนะครับโค้งนะครับก็สามารถ สั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ โอ้ลืมขั้นตอนสุดท้ายครับยังไม่สวัสดี อ่าเราก็มาเช็ดนะครับ อ่านะครับมาเช็ดนะครับ อ่ารอบสองครับ เปะใส่ง่ายครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเช็ดข้างหลังให้ด้วยนะครับ ซื้อมาแพงเราต้องดูแลเขาให้ดีนะครับท่านผู้ชม นะครับจริงๆใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับแต่พอดีผมไม่ชำนาญนะครับก็เลยใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ